เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากที่ตัวของ Chris Evans เนี่ยอำลาบท Captain America แล้วเนี่ยฮะมีคนไปเห็นเขาว่าตัวของเขาเนี่ยตัวเล็กลงเหมือนน้ำหนักลดลง ซึ่ง Chris Evans ก็ต้องมาปั้นกล้ามกันใหม่ครับเพราะว่าเขาไม่ได้รับบท Captain America นี่เขาจะไปฟิตหุ่นอีกทำไมอ่ะ Film Force SHOT NEWS ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ากล้ามของคุณ Chris Evans ในบทของกัปตันอเมริกาเนี่ยมันเป็นกล้ามที่สวยมากๆสำหรับผมนะผมดูแล้วผมอยากจะฟิตหุ่นแบบเขามากๆเลยแต่ว่าฟิตไปฟิตมาคือตัวผมก็โอ้ยแห้งๆอ่ะตัวก็เล็กๆอ่ะเป็นคนผอมสูงอ่ะพยายามฟิตแล้วนะไม่ขึ้นนะฮะน้ำหนักก็จะขึ้นแต่ละโลนี่ยากมากเลยนะสิ่งที่จะมาพูดกันคือหลังจากที่ Chris Evans เนี่ยแขวนโล่กัปตันอเมริกาใน Avengers Endgame แล้วเนี่ยทำให้ภารกิจในการที่เขาจะต้องคงไอ้กล้ามตัวนี้ไว้เนี่ยคงไอ้ไอ้หุ่นที่เป็นกัปตันอเมริกาไว้เนี่ยมันก็จบลงไปด้วยครับเขาไม่จำเป็นต้องมาดูแลหุ่นมากมายขนาดนี้แล้วซึ่งไม่นานมานี้ครับ Chris Evans ได้มีโอกาสนั่งพูดคุยกับเว็บไซต์ Yahoo Entertainment นะฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องใหม่อย่าง Lightyear ที่ Chris Evans ได้ให้เสียงเป็นบัซไลท์เยียร์นั่นเองพิธีกรได้มีการถาม Chris Evans ไว้นะครับว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากที่แขวนโล่นั้นแบบว่าน้ำหนักลดลงไปทำนองนั้นหรือเปล่าตัวของ Chris Evans ก็ตอบนะครับว่าแน่นอนครับน้ำหนักผมลดครับน้ำหนักผมหายไปประมาณสิบห้าปอนด์หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นกิโลกรัมแล้วก็คือประมาณเจ็ดกิโลกรัมครับทุกครั้งที่คนเจอผมจะบอกว่าคุณโอเคไหมคุณดูเหมือนผอมลงนะนั่นเพราะผมไม่ต้องเล่นยิมหนักขนาดนั้นแล้วครับในช่วงที่ Chris Evans รับบทเป็นกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาเล่านะฮะว่าเขาเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาก็ต้องออกกำลังกายเพื่อเน้นกล้ามเนื้อของเขามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแขนเรื่องของอกเรื่องของท้องสังเกตได้นะครับว่าตัวของกัปตันอเมริกาเนี่ยฮะหุ่นเขาจะดีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เวลาเขาเขาใส่ชุดในการเข้าฉากเนี่ยชุดเนี่ยมันจะเป็นชุดที่จะชุดมันจะมีขนาดที่เล็กกว่าไซส์ที่ Chris Evans ต้องใส่อยู่ประมาณสองเบอร์เพราะฉะนั้นหุ่นเขาจะดูดีตลอดเวลาแต่หลังจากที่เขาแขวนโล่เนี่ยไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นต้องมาฟิตหุ่นอีกแล้วแต่ Chris Evans ก็ยังพูดถึงนะครับว่าบทของกัปตันอเมริกาเนี่ยถ้าสมมติเขาจะกลับมารับบทนี้อีกเนี่ยมันเป็นอย่างไรได้มีการเปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้เป็นกัปตันอเมริกามาตลอดระยะเวลาสิบปีในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู นะครับ Chris Evans บอกว่ามันเป็นเวลาสิบปีที่คุณมักจะมีภาพยนตร์ให้คุณเล่นรออยู่เสมอครับสิบปีที่มักจะแบบว่าทำภาพยนตร์เรื่องนึงเสร็จแล้วก็จะมีตารางงานออกมาแบบว่าโอ้โหหกเดือนจากนี้ก็มีโปรโมทอีกโอ้โหหกเดือนจากนี้เราก็ต้องไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องต่อไปอีกเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ดีนะครับช่วงที่ผมโคตรคิดถึงเลยเพราะมันเป็นบทที่มีความหมายต่อผมมากๆครับผมรักทุกคนที่นั่นมันเป็นสิบปีที่ดีที่สุดในชีวิตการทำงานของผมโดยไร้ข้อกังขา นี่คือสิ่งที่ Chris Evans พูดถึงระยะเวลา สิบ ปีที่ร่วมงานกับ Marvel Cinematic Universe ก่อนหน้านี้เหมือนจำได้นะครับว่าผู้ที่เสนอให้ Chris Evans เป็นกัปตันอเมริกาเนี่ยก็คือโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ไอรอนแมนของเรานั่นเอง กลุ่มที่เป็นกลุ่ม Original Six อ่ะ กลุ่มตั้งต้นของ Avenger อ่ะ Iron Man กัปตันอเมริกา ธอร์ ฮัก Black Widow Hawkeye หกคนเนี่ยฮะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาก เขาจะรักกลมเกลียวกันมาก ในทุกบทความนะฮะเขารักกับตัวละครพวกเนี้ยเขาผูกพันกับตัวละครพวกเนี้ยมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่เคยเกลียดตัวละครที่เขารักแบบนี้ เพียงแต่ว่าทุกคนที่เป็น Original Six เนี่ยเขาอาจจะต้องทำงานหนักขึ้น ในการที่จะไปเล่นภาพยนตร์เรื่องต่อไป แล้วให้คนดูทุกคนเนี่ยลบภาพซูเปอร์ฮีโร่ที่เขาเคยเป็นออกไปให้ได้จำ Chris Evans ที่เล่น Knives Out ได้ไหมครับ โอ้โห เป็นเด็กเลวคนนึงอ่ะ เป็นไอ้คนรวยเลวๆคนนึง ไอ้คนรวยแบบขอหยาบๆนะ คนรวยเชี่ยคนนึงอ่ะ แล้วก็ลบภาพกัปตันอเมริกาจาก Chris Evans ตอนนั้นได้เลย เป็นนักแสดงคุณภาพอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องสงสัย รอดูผลงานต่อไปของ Chris Evans อยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILexanderChannel